ติ่งเนื้อนะคะไม่ใช่ติ่งเกาหลีเอาออกไปทีทำยังไงนะคะ ติ่งเนื้อที่หมอหมายถึงเนี่ยไปหมายถึง skin tag นะคะเขามักจะเกิดขึ้นบริเวณคอนะคะ หน้าอกนะคะบางคนก็เกิดขึ้นบริเวณ รักแร้นะคะ จะเป็นติ่งเนื้อที่เขาเป็นเหมือนเนื้องอกอะค่ะ ชวนให้นึกถึงหินงอกหินย้อยในถ้ำนะคะ ซึ่งอันเนี้ยสาเหตุหลักเนี่ยจะเกิดจากเป็นกรรมพันธุ์นะคะ บางคนก็ ถ้ามีน้ำหนักเยอะค่ะเป็นคนอ้วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีติ่งเนื้อได้ง่ายนะคะ ติ่งเนื้อเนี่ยไม่มีอันตรายนะคะ เพียงแต่ว่าพอเราทิ้งไว้นานๆเข้าเนี่ยค่ะเขาก็จะยาวออกมามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะเกิดความรำคาญนะคะ เวลาใส่เสื้อผ้าที่มีคอปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเสียดสีบริเวณรักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ย คือไม่มีอันตรายแต่ว่าควรจะเอาออกนะคะ เพราะว่า ความสวยความงามเนี่ยติ่งเนื้อก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานอกจากความรำคาญแล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะ แก้ง่ายๆเลยนะคะ ด้วยการกำจัดออกค่ะกำจัดออกด้วยเครื่องมือที่เป็นเลเซอร์ที่ทำให้ burn ผิวออกไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเราสามารถกำจัดออกได้ในครั้งเดียวนะคะ จุดเดิมๆเนี่ยจะไม่ขึ้นอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกิดจากกรรมพันธุ์นะคะ หรือว่ายังมีน้ำหนักเยอะนะคะ จุดใหม่ๆก็อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาชุดเดิมออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ก็สามารถหายในระยะยาวได้ค่ะ โดยครั้งเดียว